ONE Championship เมดีซาทูตสานฝันคืนสังเวียน เมดีซาทูตพร้อมกลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้งเพื่อเติมเต็มความฝันในการโชว์ฝีมือภายใต้กติกามวยสากลมั่นใจทักษะการออกหมัดมีดีไม่แพ้คู่ชกซูฮาแอลกาธานี เมดีซาทูตตำนานนักมวยไทยไทยและคิกบ็อกซิ่งวัย สี่สิบ ปีชาวแอลจีเรีย ฝรั่งเศสที่ประกาศแขวนนวมไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เตรียมกลับมาขึ้นสังเวียนโชว์ฝีมืออีกครั้งโดยจะพบกับซูฮาแอลกาธานีนักชกไร้พ่ายวัย สามสิบสี่ ปีจากซาอุดีอาระเบียในกติกามวยสากลแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ในศึกวัน หนึ่งร้อยหกสิบหก ที่จะจัดขึ้นณลูเซลสปอร์ตอารีนาประเทศกาตาร์ในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้ สำหรับศึกวัน หนึ่งร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่วันยกพลบุกมาจัดการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลกณประเทศกาตาร์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นไข่มุกแห่งเปอร์เซียซึ่งเรื่องนี้ทำให้เมดีซาทูตที่ได้ประกาศแขวนนวมไปแล้วถึงกับรู้สึกเนื้อเต้นเมื่อทราบว่าตนจะได้มีส่วนร่วมในศึกใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์นี้ ผมรู้สึกว่ามันน่าทึ่งมากเมื่อรู้ว่าวันจะจัดการแข่งขันที่กาตาร์ผมรีบบอกนักสู้ในทีมให้รู้ตัวกันทันทีและผมก็ไม่ได้คิดฝันมาก่อนเลยด้อวยซ้ำว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นผมเองที่ถูกเสนอให้ลงแข่งขันในรายการนี้การได้เป็นส่วนหนึ่งของศึกนี้ที่จัดขึ้นในอาหรับถือเป็นความฝันที่สุดพิเศษสำหรับผมเลยครับ เมดี เวอร์ซัส หานซือ หาว เมดีซาทูตยอมรับว่าแม้ตนจะประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามบนเส้นทางอาชีพนักมวยไทยแต่การขึ้นชกภายใต้กติกามวยสากลก็คือหนึ่งในความฝันที่ต้องการทำให้สำเร็จสักครั้งในชีวิตจนกระทั่งครั้งนี้ที่วันยื่นข้อเสนอสุดพิเศษมาให้ จึงทำให้เขาเลือกที่จะกลับมาสวมนวมขึ้นสังเวียนอีกครั้งเพื่อสานต่อความฝันให้กลายเป็นจริง การตัดสินใจแขวนนวมในตอนนั้นทำให้ผมรู้สึกเสียใจมากเพราะผมยังมีความฝันอีกหนึ่งอย่างที่ยังทำไม่สำเร็จคือการชกมวยสากลอย่างน้อยหนึ่งไฟต์ในหน้าประวัติอาชีพนักสู้ของผมตลอดเวลาที่ผ่านมามีคนถามผมอยู่เสมอว่าผมยังอยากจะกลับมาชกอีกไหมซึ่งผมมักจะตอบว่าแน่นอนแต่ต้องไม่ใช่ในกติกามไว้หรือคิกบ็อกซิ่งจนกระทั่งวันยื่นข้อเสนอให้ผมชกในกติกามวยสากลผมจึงตอบว่าใช่ผมจะกลับมาชกอีกครั้งเพราะนี่คือการแข่งขันที่ผมจะช่วยเติมเต็มความฝันให้กับผม โดยไฟต์นี้เมดีซาทูตจะต้องพบกับคู่ชกสุดแกร่งดีกรีแชมป์มวยสากล ดับเบิลยู บี ซี ของภูมิภาคตะวันออกกลางคนแรกในประวัติศาสตร์อย่างซูฮาแอลกาธานีนักชกไร้พ่ายจากซาอุดีอาระเบียซึ่งแม้จะดูเป็นรองอในทุกมิติแต่เมดีซาทูตก็มั่นใจในทักษะมวยสากลของตนเองที่ซุ่มซ้อมมานานหลายสิบปีและพร้อมแล้วที่จะขึ้นสังเวียนไปโชว์ฝีมือให้แฟนๆหายคิดถึงในวันศุกร์ที่หนึ่งมีนาคมนี้ คนใกล้ตัวผมหลายๆคนต่างทราบดีว่าผมชอบมวยสากลมากขนาดไหนก่อนขึ้นชกในแต่ละไฟต์ผมจะต้องฝึกทักษะการออกหมัดแบบมวยสากลเป็นประจำและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงมีทักษะมวยสากลที่ไม่ธรรมดา ทีแรกผมคิดว่าเราจะชกกันด้วยนวมเล็กเปิดนิ้วขนาดสี่ออนแต่เมื่อรู้ว่าจะต้องใช้นวมมาตรฐานขนาดสิบออนมันก็ทำให้ไฟนี้ยิ่งน่าสนใจขึ้นมากเพราะจะทำให้เราได้ชกกันในรูปแบบมวยสากลอาชีพจริงๆสำหรับผมแล้วไฟนี้มันน่าตื่นเต้นมากครับ แฟนกีฬาที่สนใจสามารถซื้อบัตรเข้าเช่าล่วงหน้าทาง Virgin Megastore หรือ คิว ที ไอ ซี เค อี ที เอส คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยเริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีรวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ วัน ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช